เราจะแกะส่วนของหน้าอกแล้วก็กระดองไว้คนละที่เนาะครับ เราก็จะมาตำส่วนของหน้าอกครับผม แล้วเราก็เทน้ำใส่เนาะครับ พอตำละเอียดแล้วเทน้ำใส่กรองเอาน้ำมันครับผม ได้ประมาณนี้เนาะครับ ส่วนที่เป็นกระดองตรงนี้เนาะครับ เราจะมาแกะเอามันมัน ในส่วนที่เป็นกระดองเราจะแกะเอาแต่มันมันเนาะครับผม มันเหลืองๆ มันนี่ล่ะครับ แกะมันใส่เรียบร้อยแล้วครับผม เครื่องแกงเนาะครับ จะมีตะไคร้ พริก 2 เม็ด แล้วก็หอมแดงเนาะครับ เราก็จะมาตำประมาณนี้เนาะครับ เอามาใส่คั่วใส่มันปูที่เรากรองไว้แล้วเนาะครับผม ใส่ไฟอ่อนเนาะครับผม เราก็ค่อยคนไปเรื่อยๆ เนาะครับ จนกว่ามันสิขึ้นแตกมันเนาะครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มจะแตกมันขึ้นมาแล้ว ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยเนาะครับผม เราจะคั่วจนว่า เนี่ยครับ แตกมันแล้ว คั่วให้มันสุกเนาะครับ
จักหน่อยครับ
ใส่ปลาร้านิดหน่อยครับ พอมีกลิ่นหอม
ผักกะแยงครับ บ่มีผักอีตู่เนาะครับ ใส่ผักกะแยงแทน
หอมผักชีครับบาด ชีลาว หอมๆ เลยครับบาด เสียดายบ่มีผักอีตู่ใส่เนาะครับ แต่ว่าเราก็มีผักกะแยงอยู่ ท้ายด้วยพ่อใหญ่ซู มาครับ บาดนี้มาแซ่บนำกัน